สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel A Aruntiwa นะครับวันนี้ผมก็มีกันพลามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับกันพลาที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่ผมไม่ค่อยได้ทำรีวิวสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีท่านผู้ชมหลายคนนะครับที่ทักเข้ามาถามแล้วก็สนใจอยากจะชมรีวิวของกันพลาในซีรีส์นี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับซึ่งกันพลาที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้นก็คือกันพลาในซีรีส์ของ SD Gundam นั่นเองและกันพลาที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ก็คือกันพลากล่องนี้ครับเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มนะครับก็เป็นกันพลา SD นะครับที่ออกมาช่วงปี 2019 นะครับหลายคนก็อยากให้ผมรีวิวกันดั้มสามก๊กมาสักพักแล้วล่ะก็โอเคผมก็ไปสอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับตามที่เห็นนี่เลยปึ้ง นั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนะครับสอยมาเรียบร้อย7กล่องนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะรีวิวครบเมื่อไหร่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าจะพยายามทำรีวิวออกมาเรื่อยๆแล้วกันสำหรับกันพลากล่องเนี้ย ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ660 เยนนะครับตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ230 บาทนะครับไอ้กันพลาใน SD 3ก๊กในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยไอ้ SD World เนี่ยมันออกมาตอนนี้ถ้าผม จำไม่ผิดโหน่าจะ40 กว่าตัวแล้วมั้งนะครับแต่ว่าบางตัวมันก็เป็นตัวเดิมๆที่แบบว่าเพิ่มเกราะเพิ่มอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือมี option เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้เป็นกันพลาในซีรีส์ SD World 3ก๊กตัวนี้เป็นหมายเลข 01 เลยนะครับที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันก็เอาเป็นว่ารีวิวกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับแต่ว่าจะรีวิวถึงตัวไหนอันนี้ก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้รอชมก่อนแล้วกันว่าตัวนี้ผมประทับใจหรือว่ามีจุดไหนบ้างที่มันน่าสนใจหรือมีจุดไหนบ้างที่ยังไม่ดีพอนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยในรีวิวนี้ครับเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มไปชมกันได้เลยครับ สำหรับแผงรันเนอร์ของ SD เล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 6 แผงนะครับสีสันก็จะประกอบไปด้วยสีเทาสีขาวสีทองสีฟ้าสีดำและแผงที่เป็นเหมือน part ใสสีแดงนะครับซึ่งตัว part ใสเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้นะครับ ส่วนสติกเกอร์ที่แถมมาให้ก็จะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์แผ่นเล็กๆนะครับมีอยู่ด้วยกัน3ลาย4ชิ้นครับ สำหรับคนที่คิดจะซื้อ SD Gundam นะครับในตระกูลพวกสามก๊กอะไรพวกเนี้ยนะครับทุกคนเวลาซื้อเนี่ยดูจากหน้ากล่องก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันเป็นสีทองหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่างข้างกล่องเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยชิ้นส่วนอย่างหัวอย่างแขนอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสีทองนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ย พลาสติกที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีทองนะครับเหมือนในรูปตัวอย่างข้างๆกล่องนะคือถามว่ามันมีความเป็นทองอยู่ไหมมันก็คือในตัวพลาสติกเนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะเหมือนมีประกายมุกอยู่เอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นทองเป็นโกอะไรสักเท่าไหร่ถ้าคุณอยากได้สีสันที่เหมือนในคู่มือเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหมันทองชัวร์ๆเลยคุณก็ต้องไปทำสีเพิ่มนะเพราะสีมันคนละแบบกันชัดเจนเลยนะครับดูยังไงไอ้พลาสติกที่มันให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทองสวยงามเหมือนในข้างๆกล่องหรือในคู่มืออันนี้คือบอกให้รู้เอาไว้บางคนซื้อมาแล้วอาจจะผิดหวังก็ได้ที่สีสันของพลาสติกเนี่ยมันไม่ได้ทองประกายสวยงามเหมือนในคู่มือที่ เขาโปรโมทให้เราได้เห็นกัน ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มนะครับ SD เห็นกันไหม <laughs> ก็ตัวเล็กนะก็ตัวเล็กก็ดูขนาดจากที่ผมถืออยู่ตอนนี้เลยนะครับความสูงของมันเนี่ยก็น่าจะประมาณ10กว่าเซนมั้งรูปร่างโดยรวมเนี่ยฟอร์มเนี่ยก็จะเป็นกันพลาตัวเล็กๆแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะอยู่นะ คือรายละเอียดของพวกกันดั้มสามก๊กอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยจริงๆแล้วอ่ะเท่าที่ผม ดูกันพลาในซีรีส์ SD World มาเนี่ยจุดเด่นของในซีรีส์เนี้ยก็คือจะมีการเพิ่มกิมมิคนะครับในเรื่องของ part ใสนะครับไม่ว่าจะเป็นสีที่มันแตกต่างกันหลายๆเฉดสีนะครับใส่เข้ามาในชิ้นส่วนของกันพลาเพื่อเพิ่มความหลากหลายของ ตัว part ต่างๆนะครับของตัวกันพลาเนี่ยให้มันดูสวยงามแล้วก็มีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในด้านของตัวเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวเนี้ยก็ยึดตามเขาเรียกอะไรอะเรื่องราวของสามก๊กนะครับใครที่อ่านสามก๊กดูทีวีดูหนังอะไรมาเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะพอรู้จักพวก character หรือว่าตัวละครเด่นๆนะครับในเรื่องสามก๊กนี้เป็นอย่างดีนะครับเอาจริงๆนะคือสมัยก่อนนะเล่าปี่มันคือพระเอกมันคือคนที่อยู่แบบฝ่ายคุณธรรมอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นพอมาเป็นการ์ตูนพอมาเป็นในซีรีส์ SD World เนี่ยภาพลักษณ์มันก็จะประมาณนั้นแหละคือแบบเป็นผู้นำเป็นพระเอกฝ่ายคุณธรรมอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าแต่ละคนจะคิดยังไงกับเล่าปี่อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเอาเป็นว่า ในการ์ตูนหรือว่าในโลกของ SD World เนี่ยเขาปูเรื่องราวมาแบบนั้น คือถ้าพูดถึงจุดเด่นของกันพลาเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวเนี้ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มนะครับที่ยึดเอาของยูนิคอร์นกันดั้มเนี่ยมาใช้นะครับก็จะเห็นว่าช่วงตัวเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีแซมไว้ด้วย part ใสสีแดง ซึ่งจะเป็น กิมมิคหรือว่า ดีไซน์หลักของกันพลาในสไตล์ของซีรีส์ SD World อยู่แล้วนะครับตรงหัวไหล่เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีที่เท้าที่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยไอ้ดำๆตรงนี้ที่เป็นแฉกๆมันคือผมนะครับตรงนี้คือผมของตัว กันพลาตัวนี้มันก็สามารถบิดหมุนได้นะตามต้องการเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าแน่นอะไรนะครับในด้านของการดีไซน์ช่วงลำตัวของ SD เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่า SD Gundam เนี่ยมันเป็นกันพลาที่ตัวเตี้ยๆดังนั้นพวกจุดขยับอะไรพวกมันเนี่ยก็จะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าในซีรีส์ของ SD World เนี่ยมันเหมือนว่าทางบันไดเขาก็ดีไซน์ part ขึ้นมาใหม่นะครับมันจะเป็นแผง runner ที่เป็นแผง A คือเป็นแผงที่เขาเรียกว่าอะไร Universal คือใช้กับกันพลาทุกตัวหรือเกือบทุกตัวในซีรีส์ SD World เลยซึ่งจุดเด่นของมันคือช่วงเอวเนี่ยมันจะงอได้เยอะนะครับช่วงเอวมันจะงอได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแล้วก็ตรงหัวเข่าเนี่ยมันก็จะสามารถงอ ได้เยอะกว่าปกติเยอะกว่าพวกSD ทั่วๆไปนะครับแต่อาจจะไม่เท่ากับSD I Cross Silhouette อะไรเนี่ยที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเนี้ยก็จะเน้นไปที่ความละเอียดนะครับแล้วก็ดีไซน์ของพวกชุดเกราะความอลังการของพวก รูปลักษณ์ใบหน้าอาวุธอะไรแบบนั้นซะมากกว่าอย่างเช่นตัวอาวุธของตัว เล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวเนี้ยก็จะเห็นว่าก็จะมีแซมเป็น part ใส่สีแดงอันนี้อยู่ด้วยนะครับคือมันก็ช่วยให้ตัวชิ้นส่วนอาวุธชิ้นเนี้ยมันดูสวยงามขึ้นจริงๆนะครับรวมถึงพวกรายละเอียดต่างๆที่เขาใส่เข้ามานะครับรวมๆถ้าพูดถึงฟอร์มแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า กันพลาในซีรีส์SD World เนี่ยก็เป็นกันพลาที่มีรูปลักษณ์นะครับแล้วก็ขนาดที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่สำคัญก็คือราคามันไม่แพงมากอย่างตัวเนี้ย ราคามันก็200กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทแต่คุณก็ได้กันพลาขนาดประมาณแบบอุ้งมือ เอามาตั้งโชว์แบบน่ารักน่ารักนะครับแล้วถ้าใครยิ่งแบบ มีความสามารถในการทำสีด้วยผมว่าก็จะยิ่งเพิ่มความสวยงามให้กับมันได้ มากขึ้นไปอีกนะครับโอเคแหละพวกข้อต่อและจุดขยับอะไรของมันเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างอาจจะเป็นมาตรฐานแรกนะครับที่ผมจะใช้สำหรับรีวิวกันพลาในซีรีส์นี้ก็ถือว่าเอาเจ้าตัวนี้เป็นเกณฑ์หลักเลยแล้วกัน สำหรับอาวุธของกันพลาตัวนี้นะครับก็มีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะครับก็คือ ริวดังฮาจินนะครับซึ่งเป็นดาบนะครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นปืนได้ด้วยโดยการงออย่างนี้ลงมานะครับก็จะกลายเป็นปืนแล้วแล้วก็ จับตรงนี้นะครับที่จับจะอยู่ตรงนี้นะครับให้กันพลาจับด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากระบอกปืนเอาไว้ยิงนะครับ ก็เป็นอาวุธเล็กๆชิ้นเล็กๆนะครับแต่ว่าก็มีรายละเอียดนะครับในเรื่องของ detail บน part ใส่สีแดงนะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นเป็นลวดลายหัวมังกรนะครับซึ่งก็ถือว่าเจ๋งใช้ได้เหมือนกันในการเพิ่ม detail เข้าไปในอาวุธชิ้นนี้นะครับที่สำคัญก็คือตรงเดือยที่เป็นตุ้มๆกลมๆ2ด้านนี้สามารถเอาชิ้นส่วนของตัว SD กวนอูกับ SD เตียวหุยเนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันนะครับกลายเป็นอาวุธชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่าโซเอ็งคิริวยุมะได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ของเล่าปี่นะครับ สำหรับกิมมิคของกันพลาตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะเรียกกิมมิคได้หรือเปล่าจริงๆ SD มันก็ไม่น่าจะมีกิมมิคหรือว่าพวกลูกเล่นจุดเปิดปิดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าSD World ตัวเนี้ยนะครับเล่าปี่มันจะมี Dragon Memory นะครับความทรงจำมังกรเนี่ยเป็นแผ่นใสๆอยู่ตรงแขนมันเนี่ย ซึ่งมันถอดออกมาได้ อ้าวเฮ้ยปิวไปไหนแล้ววะชิบหาย
One eternity later.
อ่ะ เมื่อกี้ทำหล่นไปเกือบเข้าหลุม black hole ไปแล้วโอ้ชิ้นเล็กมากนะครับ Dragon Memory นะครับจะเห็นว่ามันเป็น part ใสสีแดงนะครับมี แกะสลักรูปหัวมังกรอยู่ด้วยนะครับชิ้นเล็กมากนะครับจะเอาไว้เสียบเข้ากับไอตัวชิ้นส่วนที่เป็นสีทองตรงนี้นะครับของตัวกันพลานะครับมันจะมีร่องให้เสียบอยู่ตรงนี้นะครับก็เอ้าหล่นอีกแล้ว
One eternity later.
ก็วิธีเสียบก็ เสียบไปตรงๆนะฮะมันจะมีร่องมันอยู่จะเสียบลำบากผมแนะนำว่าถ้าจะเสียบนี่คือต้องถอดแขนออกมาก่อนเลย นะครับเห็นไหมมันมีร่องอยู่ เหมือนไรเดอร์เลยนึกถึงไรเดอร์เลยปึ้งอ่ะเรียบร้อยนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับใสๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่ได้ดูการ์ตูนมันด้วยนะครับใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกัน Dragon Memory นะครับเห็นบอกว่ามันมี3สีขายแยก ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อมาใช้หรือเปล่าจะซื้อมาทำไมเสียบแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกนั้นกิมมิกก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งสำหรับกันพลาตัวนี้มันมีกิมมิกอะไรล่ะ backpack ข้างหลังนี่ก็มีรูมาให้3รูนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้เสียบอะไรนะครับน่าจะเอาไว้เสียบ part ของกันพลาใน SDW SD World ตัวอื่นนะครับเผื่อใครอยากจะ custom ประมาณนั้นไอแผงเขากระจังด้านหน้าสีทองสีเหลืองเนี่ยมันก็จะบังลูกตาหน่อยนะเวลาถ่ายรูปมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันบังเอาไว้แบบนี้นะครับ สำหรับกันพลา SD World เล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้ก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 10.5 เซนติเมตรนะครับ จากที่เห็นในคลิปด้านหน้าเนี่ย อันนี้จะเป็น Master Grade กันดั้มเวอร์ชัน3.0 นะครับ ส่วนตัวข้างๆนั่นก็คือ RG กันดั้มนะครับ ความสูงของเจ้าเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้ก็จะประมาณครึ่งหนึ่งของ Master Grade เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สูงเท่ากับ RG นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปร่างขนาดและก็ความสูงโดยรวมของกันพลาตัวนี้ครับผม จุดแรกนะครับคือช่วงแขนนะครับ แขนยกได้ก็นิดหน่อยนะครับ ตามแบบของ SD แหละมันวงแขนไม่กว้าง แล้วก็ตัวจอยเนี่ยมันก็เป็นกลมๆอย่างนี้ด้วยนะครับ หนาเชียวนะครับ ก็จะเป็นแผงพลาสติก ที่กลมๆยัดเข้าไปตรงนี้ มันก็จะแน่นหน่อยนะครับ ขยับได้เล็กน้อย ตัวหมัดก็ หมุนได้ สามารถ โยกลงได้ นิดหน่อยนะครับสำหรับปรับองศาเวลาถืออาวุธ แต่ว่าตัวแขนเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกชิ้นเดียวที่หล่อแข็งมาเลย แล้วมันจะงอมาเล็กน้อยนะครับ เห็นจากตรงนี้ป่ะ จะเห็นว่าองศาของแขนเนี่ยมันจะงอมาข้างหน้าเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นข้อศอกมันไม่มี ตัวนี้บอกเลยว่า SD ไม่มีข้อศอกนะครับ คือมันมีแขนก็มาทั้งแขนเลย โยกได้ตัวหัวไหล่ตรงนี้ กรอบหัวไหล่ก็ยกได้สูงในระดับหนึ่งสำหรับยกอาวุธ ตัวหัวเนี่ยก็ถือว่าหมุนได้องศาก็จริงๆก็หมุนได้รอบแหละ <laughs> หมุนได้รอบ แต่ว่ามันก็ทำให้ตรงช่วงหัวเนี่ยออกแบบมาให้สามารถโยกมาข้างหน้าโยกไปข้างหลังได้ด้วยนะครับสำหรับการจัดท่าเวลาเอี้ยวคออะไรพวกนี้ ตัวก็หมุนได้ก็รอบทิศทางเหมือนกันนะครับ ไม่มีติดขัดอะไร แต่ว่า ชิ้นส่วนบางจุดก็อาจจะหลุดง่ายหน่อย อย่างเช่นตรงกระโปรงด้านข้างตรงนี้นะครับ จอยมันเป็นกลมๆนะครับ เวลาเราบิดท่าทางอะไรมันก็จะหลุดง่ายนิดนึงโอเค ต่อมาดูช่วงขากันนะครับ ขาก็ ตรงนี้ก็โยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดกระโปรงตรงนี้ออก เพื่อที่จะเรามาดูว่าตัวขาของ SD เนี่ยมันงอได้ขนาดไหน ยกขึ้นมา งอขาเข้าไป จะเห็นว่ามันจะงอได้ประมาณนี้นะครับ จริงๆน่าจะได้เยอะกว่านี้อีกนะ ปึ้งเรียบร้อยนะครับ ช่างมัน อันนี้คือการงอขาของ SD ก็จะงอได้ประมาณนี้ เราสมมุติว่าตรงนี้เป็นช่วงหัวเข่าของมันก็แล้วกันนะไอ้ขาวๆตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนตรงเกราะตรงเนี้ยที่สามารถขยับได้ เท้าก็หมุนได้เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวานะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกแบบชิ้นเดียวนะครับกลวงๆนะครับ ก็ขยับขึ้นลงได้หลุดอีกแล้วครับ ขอบคุณนะฮะ ข้างในช่วงจอยช่วงสะโพกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดังนั้น องศาในการ ขยับอะไรมันก็อาจจะไม่มากนะครับ ตัวมันเตี้ยๆด้วยแหละ มันขยับได้ไม่มากหรอก สำหรับการให้คะแนนรีวิวกันพลาในช่อง Aruntiwa นะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็น 8 หมวดตามที่ทุกคนเห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยนะครับ โดยจะให้คะแนนเป็นดาว 5 ดาวคือประทับใจมาก 4 ดาวคือดีมาก 3 ดาวคือโอเค 2 ดาวคือไม่ค่อยดี และดาวเดียวคือแย่มาก ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากันพลาตัวนี้จะได้คะแนนไปทั้งหมดกี่ดาว และถูกจัดอันดับอยู่ในแรงอะไร สำหรับคะแนน Box Art หรือคะแนนรูปภาพประกอบหน้ากล่องกันพลานะครับของกันพลาตัวนี้ผมให้ไป 3 ดาวนะครับดีไซน์ของหน้ากล่องเนี่ยออกแบบโดยคุณอิไมชิซุซุมุนะครับซึ่งผมคิดว่า ดีไซน์ของ SD World เนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อให้ มีความดึงดูดพวกเด็กๆวัยรุ่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าสีสันเนี่ยก็จะออกไปทางฉูดฉาดสดใสนะครับตัวโทนสีเนี่ยของกันพลาในแต่ละก๊กเนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกไว้อย่างชัดเจนอย่างเช่นถ้าเป็นก๊กของพวกเล่าปี่อะไรพวกนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นโทนสีเขียวนะครับก๊กอื่นก็จะเป็นสีฟ้าสีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คิดว่าในด้านของดีไซน์เนี่ยถามว่าสวยไหมโอเคมันก็ได้มาตรฐานนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าดูน่าประทับใจมากหรือว่าน่าสะสมอะไรมากผมคิดว่ามันเหมาะกับเด็กๆซะมากกว่านะครับก็เอาไป3ดาวครับ สำหรับในแง่ความสวยงามเนี่ยเจ้าเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวเนี้ยผมก็ให้ไป3ดาวนะครับก็อย่างที่บอกไปผมคิดว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะคือผมเห็น กันดั้มสามก๊กในซีรีส์ SD World มาแล้วหลายตัวแบบที่เป็นตัวจริงๆอ่ะผมเลยคิดว่าตัวเล่าปี่เนี่ยผมอยากจะใช้มันเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการให้คะแนนในตัวต่อๆไปดังนั้นถ้าเล่าปี่เนี่ยผมมองว่ามันคือมาตรฐาน3ดาวเนี่ยคือคะแนนที่เหมาะกับมันมากเดี๋ยวมันต้องมีฟอร์มที่มันดูยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับดังนั้นสำหรับความสวยงามของเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวเนี้ย3ดาวผมคิดว่าเหมาะมากที่สุดแล้วครับ สำหรับคะแนนในเรื่องของข้อต่อแล้วก็ความแข็งแรงสำหรับกันพลาตัวนี้ผมให้ไป2ดาวนะครับก็ด้วยความที่มันเป็นกันพลาในซีรีส์เกรดแบบ SD ดังนั้นผมเชื่อว่าทุกคนที่จะซื้อ SD อ่ะน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ากันพลาแบบ SD อ่ะมันไม่สามารถขยับเขยื้อนอะไรได้แบบว่ายืดหยุ่นมากมายนักถ้า action ก็มีจำกัดแต่ในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยมันแข็งแรงมันสามารถยืนอะไรได้แบบสบายๆเพราะว่าตัวมันเตี้ยๆใช่ป่ะจุดศูนย์ถ่วงมันก็ต่ำดังนั้นมันไม่มีล้มไม่มีอะไรหรอกถ้าจัดให้มันยืนดีๆเพียงแต่ว่าในด้านของข้อต่ออะไรพวกนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันมีขีดจำกัดของมันอยู่นะเราอาจจะจัดท่าแล้วรู้สึก ไม่ได้แบบดั่งใจมากนักซึ่งตรงเนี้ยทุกคนที่จะซื้อกันพลาในซีรีส์ SD ไปเนี่ยก็คงต้องทำใจในจุดๆนั้นด้วย คะแนนในด้านกิมมิคนะครับของกันพลาตัวนี้ผมก็ให้ไปแค่2ดาวก็พอนะครับเพราะว่ากิมมิคของ SD Gundam ตัวเนี้ย แทบไม่มีอะไรเลยนะครับแทบไม่มีอะไรเลยคือผมไม่อยากนับ part ใสที่มันใส่เข้ามาว่าเป็นกิมมิคเพราะว่าแม่งมีทุกตัวมันมีทุกตัวอยู่แล้วในซีรีส์นี้คือพวก part ใสนะครับดังนั้นกิมมิคคือพวก จุดเล็กจุดน้อยเปิดปิดอะไรเนี่ยที่มันพิเศษกว่ากันพลาตัวอื่นสำหรับตัวเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวเนี้ยกิมมิคมันก็คือเจ้า Dragon Memory Dragon Memory มันจะเป็นแผ่นใสๆที่ติดอยู่ที่แขนนะครับที่เราสามารถถอดออกมาได้นะครับแล้วผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเอาไว้ทำอะไรนะครับคือผมในการ์ตูนเนี่ยมันอาจจะแบบมีลูกเล่นอะไรของมันแต่ว่าใน real world ของกันพลาที่เราจับต้องได้จริงๆเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากหยิบมาใส่แล้วมันก็ชิ้นเล็กมากนะใครซื้อตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็ระวังทำหล่นหายด้วยเพราะว่ามันชิ้นเล็กจริงๆนะครับดังนั้นในด้านกิมมิคเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่เอาไป2ดาวพอนะครับสำหรับคะแนนในด้านของอาวุธและอุปกรณ์นะครับผมก็ให้ไป3ดาวนะครับคือถือว่าก็ยังดีนะที่ตัวดาบตัวเนี้ยมันออกแบบมาได้สำหรับผมนะคือค่อนข้างสวยงามก็ยังมีดีอยู่นะครับแล้วก็ตัวดาบเนี่ยก็มีลูกเล่นนะคือสามารถพับกลายเป็นปืนได้ด้วยนะครับแล้วก็งอลงมา ถือเป็นปืนอย่างนี้ก็ได้มันก็ดูพอดีพอดีนะครับสำหรับกันพลาในราคา660 เยนตัวนี้นะครับดังนั้นเอาไป3ดาวในเรื่องของอาวุธและอุปกรณ์ครับในด้านของคะแนนความคุ้มค่าเนี่ยกันพลาตัวนี้ผมให้ไป3ดาวนะครับก็ถือว่ามาตรฐานคือคุ้มค่าในราคา200กว่าบาทแหละ200ต้นๆในตลาดตอนนี้คืออาจจะจ่ายแพงกว่าราคาเยนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากยกเว้นว่าถ้าไปเจอช่วงสภาวะที่ของมันขาดตลาดจริงๆนะครับคุณก็อาจจะต้องซื้อในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับความคุ้มค่า3ดาวผมโอเคเลยในด้านคะแนนความประทับใจผมก็ให้ไป3ดาวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าก็ได้มาตรฐานนะครับในระดับ SD นะครับจริงๆแล้วมันก็สวยกว่า SD หลายๆตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นกันดั้มสามก๊กเนี่ยมันก็มีรายละเอียดนะครับแล้วก็มี part หลายๆส่วนที่ดูสวยงามอย่างเช่นพวก part ใสหรือ part สีเหลืองวงเล็บสีทองอะไรพวกนี้นะครับมันก็ทำให้กันพลาตัวเนี้ยมันมีความโดดเด่นนะครับมีสไตล์แบบสามก๊กที่ชัดเจนของมันนะครับก็อาจจะโดนปรับปรุงมามากกว่ากันพลาในสไตล์สามก๊กยุคแรกๆด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าความประทับใจเอาไปเลยครับ3ดาวสำหรับเล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้ สุดท้ายก็คือคะแนนความน่าซื้อนะครับกันพลาตัวนี้ผมให้ไป3ดาวนะครับก็ จะเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ใช่กันพลาที่ถึงขนาดที่จะต้องแบบซื้อมาสะสมให้ได้นะครับหรือว่าโอ้โหถ้าไม่มีเนี่ยคือแบบล้าหลังมากไม่อินเทรนด์มากอะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่ขนาดนั้นดังนั้นมันเป็นกันพลาที่อาจจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แล้วมันก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นแฟนสามก๊กหรือตั้งใจที่จะสะสมพวกกันดั้มสามก๊กอยู่แล้วนะครับก็อาจจะซื้อตัวนี้มาสะสมก็ได้คือผมไม่แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยจะสะสมกันดั้มสามก๊กจากเลือกจากตัวที่ตัวเองชอบหรือเลือกสะสมมันทุกตัวถ้าเลือกสะสมทุกตัวยังไงตัวนี้มันก็ไม่น่าพลาดอยู่แล้วเพราะว่ามันคือตัวแรกเลย01นะครับสำหรับ เล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้นะครับเอาไป3ดาวสำหรับความน่าซื้อครับ โอเค คราวนี้ก็มาดูคะแนนรวมของ SD World เล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้นะครับว่าผมให้คะแนนในจุดต่างๆไปเท่าไหร่กันบ้างสำหรับ rank ของกันพลาตัวนี้ผมให้ไปที่ rank C นะครับคือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่าอยู่ในระดับที่มาตรฐานแหละคือจะสะสมก็ได้ไม่สะสมก็ได้ดังนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วว่าสนใจในกันพลาหรือกันดั้มสามก๊กตัวนี้หรือเปล่าคือด้วยความที่กันพลาในซีรีส์ SD World ทุกวันนี้มันออกมาหลายตัวมากคือแบบโอ้โห 30-40 กล่องไปแล้วถ้าคิดจะสะสมเนี่ยก็คงต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงเงินเยอะพอสมควรแต่อาจจะเป็นเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรตัวละ200 300 400นะครับเต็มที่คือไม่เกินพันนะครับแล้วก็คะเขาราคากันไปความสวยงามก็หลากหลายแล้วแต่ก๊กแต่หมู่เลยว่าจะอยู่พวกไหนนะครับดังนั้นมันมีตัวเลือกให้สะสมเยอะผมเลยคิดว่า ความน่าสะสมของกันพลาตัวเนี้ย คงอยู่ที่ความชอบของผู้สะสมแล้วนะครับว่าสนใจในตัวสามก๊กมากน้อยแค่ไหนสไตล์ของมันก็คงจะเป็น SD ตัวเล็กๆที่อาจจะดูน่ารักซะมากกว่าดูเท่นะครับก็แล้วแต่ความชอบเลยเอาไปแรง C ครับและนั่นก็คือรีวิวทั้งหมดนะครับของกันพลา SD World เล่าปี่ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วชอบไม่ชอบยังไงหรือว่ามีจุดไหนที่สนใจเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยจุดที่ผมชอบก็คงจะเป็นการที่ปรับปรุงดีไซน์จากกันดั้มสามก๊กยุคเดิมๆมาสู่ดีไซน์ของกันดั้มสามก๊กในยุคใหม่ มันมีความเท่เพิ่มมากขึ้น มันมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นทีเดียวนะครับในด้านราคาก็ถือว่าไม่แพงเกินไปหลายคนสามารถควักกระเป๋าซื้อได้โดยที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับก็ยังไงถ้าใครที่สนใจกันดั้มในสไตล์ SD เนี่ยผมก็มีกันดั้มนะครับกันพลา2ตัวที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันนะครับก็จะขึ้นให้ชมด้านล่างนี้เลยใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคลิกเข้าไปชมได้นะครับที่ Channel A Aruntiwa เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามชมคลิปของผมอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย